สวัสดีครับทุกคน
ดีคน
วันนี้มาดูถ้ำอะไรครับ
ค้างคาว
เนี่ยแล้วเราจะมาดูค้างคาวกันนะครับ เด็กๆ นี่หน้าตาถ้ำมันก็แบบนี้นะ แต่ว่าเราจะไปรอดูที่รีสอร์ทของเรานะครับ นี่พ่อมารอแล้ว มาแล้วครับทุกคน โอ้โห มาเกือบทุ่มนึงแน่ ดูใกล้ๆกันนะ มองเห็นหรือเปล่า น้องยิ้มมองเห็นหรือเปล่าครับ
เห็นครับ
นี่มันมาแบบเป็นฝูงเลยนะ คอยดูนะ คอยดูนะ โอ้หนูอยู่บนหัวเรานี่
โอ้
นี่นี่
โอ
โอ้โห
้
ไปแล้วครับ ฝูงหนึ่งครับ
โอ้โห3-4 ฝูงนะ5 ฝูงอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะ
โอ้
เพราะว่าแบบรอดูจนเกือบทุ่มหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่มาอุ้ยนี่
แม่บอก
นี่ มาอีกแล้ว นี่ นี่ นี่นี่
โอ้
โอ้ อันนี้แม่แบบซูมถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ
อยู่ที่ ภูผาม่าน
ภูผาม่านใช่ อันนี้มันออกอีกทางหนึ่งนะเนี่ย แม่ดักรอนี่ ออกอีกทางหนึ่งนะครับ เด็กๆอยากมาดูค้างคาวมาดูได้นะคะ ภูผาม่า
แบทแมน
น
แบทแมน